สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วเนาะ
อ๋อครับผม
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยร้อนนะพี่เนาะเมื่อกี้กำลังจะเดินไปไหน
จะไปไหนคะ
แต่ว่า ล้างมือกันล้างมือ้กินกินแต่แล้วต้องล้างมือ
โอ กินไปแล้วต้องล้างมือ
อืม กินเสร็จแล้วต้องล้างมือเนาะค่ะ โอ้
อ๋อวันนี้ขอสวัสดีก่อนเลยนะฮะ เป็นยังไงพี่ มีเพิ่มเติมมีเปลี่ยนแปลงมีเป็นโค้งสุดท้ายมีไหมครับผม
อ๋อครับผม
ฝันไหมคะ
ฝันไหมฝันเพิ่มไหมครับผม
อืม ยังไม่ได้ฝันเพิ่ม
อืม
เพราะว่ามันมีมีตัวมันมาใหม่อยู่
มีตัวมาใหม่เอา
อืมมีตัวมาใหม่โอ้
แต่ว่าอย่าเพิ่ง
มาถึงได้ตัวเลขเลยเนาะ
มีตัวมาใหม่
ยังถึงนาทีเลย ค่ะแต่ว่าวันนั้นน่ะพี่แจ็คเว้าให้ฟังว่า
อืม ครับผม
เอฟซี จากเมืองนอกน่ะถูกนำได้นำเอาเงินมาให้ฮอดวัดเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมจากประเทศออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เอามา
เออ
เพิ่น
ให้ หนึ่งพันกับเชียงเชียงใหม่
โอ้เชียงใหม่ก็มา
ครับผมเชียงใหม่ก็มาให้ให้เป็นสองพัน
อื
อื
ม แสดงว่าเขาเจ้าถูกนำหลายเดะนี่เนาะ
ม ถือกหลายบ่จ้าเพิ่นว่า
อืม อืม ว่าถูกถูกห้าร้อยบาท
ห้าล้านบาท
ว่าห้าร้อย
ห้าร้อย
ฮะโอ้ห้าร้อยบาท โอ้ยหูก็ได้เนาะ
เออ
ห้าร้อยแต่สามตัวนะ
สามตัวเหรอคะ
ครับผม ครับผมตัวบนกับตัวล่าง
สามตัวตรง
มันออก
อืม
ๆอืม
อ๋อครับอ๋ออันนี้ยศอายาวมากตอนนี้
อืมสวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> พี่น้องกันบ่จ้า
ครับผม
โอ้
อันนั้นวันใต้สวรรค์
โอ้
มีคนมาขอเลขนำประจำ
คือมีคนมาขอแนวทางกับพี่แจ็คเป็นประจำเลยนะฮะ
ขอแนวทาง
เออครับผมครับ
จะเขียนโชคลาภให้เขาถูกเขาก็มาให้ค่ากาแฟ
เออ ครับ ไมโล
จ้า อืม อืม เอาเราก็มาติดตามตลอดเนาะ
เดี๋ยวให้พี่แจ็คเขียนแนวทางให้ดูนะครับ
ค่ะ
มักตัวใดงวดนี้ได้เพิ่มเพิ่มมาตัวใด
โอ้พี่แจ็คสามตัวนี่ถูกตลอดนะครับผม
บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ค่ะเขียน
อืม
เดี๋ยวมันจะมันจะมีรอยนะที่เขียนตัวนี้แล้วมันจะมีรอยติด
โอ้
เดี๋ยวมันจะมีรอยติด
อ๋อมันจะมีรอยติด
เอาเอาขึ้นอีกก็ได้ค่ะ
อืม
โอ้ครับ
ติดก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ อันนี้ก็ได้ไหม นี่ก็ได้ไหม
ระหว่างตรงนี้มันจะมีรอยติดมันจะไม่ออก
นี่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 เอาเอานี่ลองก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
อ๋อ มันเขียนไม่ออกอะ
โอเค จ้า
ครับผม ตอนนี้พี่แจ็คก็กำลังเขียนให้นะครับ
แบบนี้ครับ
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ มาเดี๋ยวจะขยายให้ขอบคุณค่ะ
อืมพี่แจ็คนั่งก่อนครับผม
อ่ะนั่งก่อนค่ะเดี๋ยวจะขยายให้เพราะตัวน้อยเดี๋ยวขยายขึ้นมา
อืม
อันนี้เป็นฝันบ่ค่ะ
เออ อืมครับ
เจ็ดสองเจ็ดกับหกแปด
เออ
หกแปดเป็นเก้าแปดได้บ่ค่ะ
ตัวมันได้เหมือนกันครับ
กลับไว้เลยเนาะ
ได้เหมือนกัน
มันได้เหมือนกัน
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเนาะ
เผื่อมา แม่นเผื่อมาเจ็ดสองเจ็ดกับหกแปดหรือว่าถ้ากลับก็จะเป็นเก้าแปดอันนี้มาใหม่
อืม
อืมครับผมเพราะว่าเราตอนเช้ามามาจุดธูปมาขอร้องตอนเช้าก่อนจนสิบเอ็ดโมงนี้มาจุดมาขอพรก่อนกับลองขอโทษก่อน
อืม
คือเพราะว่าใครในความฝันก็เคยเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับนาคาครับนาคาเป็นกับกวนนาคามันเคยเคยเข้าผันอยู่ครับ
อืม
นาคาไปเข้าฝัน
อืมครับผม
โอ้นาคานี่คือพญานาคบ่
นาคาเก
พญานาคไปเข้าฝันพี่แจ็คเหรอครับ
อ๋อ
เคยเข้าฝันอยู่
โอ
เป็นเข้า
อ
้
ฝันบ่ค่ะ
ื ม
เคยเข้าฝัน
โอ้เข้าฝันบอกบอกบอกเลขนี่เหรอครับผม
ว่าให้เป็นโชคมีโชคลาภเอาเองเท่านั้นเองไปดวงดีจะได้สุขครับ
โอ้
นาคากำแพงแก้ว
อืมนาคากำแพงแก้ว
โอ้
อยู่ข้างหลังสระน้ำมนต์
อยู่ข้างหลังสระน้ำมนต์สระวัดเฮานี่บ่ค่ะ
ครับผม
อืม
โอ้นาคากำแพงแก้วก็เลยเป็นที่มาของเจ็ดสองเจ็ดกับหกแปดนี่ใช่ไหมครับ
ครับครับผม
อืมครับนาคากำแพงแก้ว
นะคะพี่แจ๊คอันนี้แนวทางของพี่แจ๊คความฝันเนาะค่ะ
ครับ
ฝันเห็นนาคากำแพงแก้วมาบอกค่ะ เป็นที่มาสามตัวเลยตัวนี้
อืม
อืมตัวใดเจ็ดสองเจ็ดนี่ว่ะ
เออเจ็ดสองเจ็ดแม่น
อืม
เจ็ดสองเจ็ดกับหกแปด
เจ็ดสองเจ็ดกับหกแปด
ก็คือพี่แจ็คฝันเห็นพญานาคใช่ไหมครับ
ครับ
นาคา
นาคาแปลว่าพญานาค
โอ
โอ้นาคาแปล้ว่าพญานาค
แปลว่ามันจะมาคุ้มครองคน
โอ้
ในความฝันแล้ว
โอ้พี่แจ็คถือพี่แจ็คก็ถือนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้ เจ็ดสองเจ็ดกับหกแปดนะครับ
เจ็ดสองเจ็ดกับหกแปด อันพี่แจ็คเพิ่นฝันเด้อค่ะเด้อ ค่ะฝันเห็นหน้าค่าพญานาค
ฝันเห็นพญานาค
จ้า
นาคาเพิ่นเอิ้นนาคาเนาะค่ะค่ะ
จ้าพี่แจ็คเอิ้นหน้าค่า ที่มาเจ็ดสองเจ็ดนะคะสามตัว
เจ็ดสองเจ็ดหกแปดเก้าแปดเนาะค่ะเนาะ
อืมครับผม
ค่ะมื้อนี้มีโอกาสมาเจอก็ย้ำพี่แจ๊คไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตัวเลขสิออกก็ใกล้มือมอมาแล้วล่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ก็เป็นแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์มีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบจังตาม ส่วนมากก็ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาถูกเป็นประจำนะคะ สำหรับผู้ที่ชอบดึงสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับแนวทางของพี่แจ็คเนาะ
แนวทางของพี่แจ็คเนาะค่ะ
แจ็คนะครับผม
อ่าฝันเห็นหน้าค่ามาบอกหน้าค่ากำแพงแก้วเนาะค่ะที่มาเจ็ดสองเจ็ดสองตัวเด้อพี่น้องสามตัว สามตัวตรงเนาะค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มักจะมาขอโชคขอลาภกับพี่แจ็ค ค่ะก็คือเพิ่นก็ถือมาตลอดเนาะค่ะมื้อนี้ก็โชคดีทางช่องที่ได้มาเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้นำแน่เด้อค่ะเพื่อเป็นแรงใจกำลังแรงใจให้ทางช่องเนาะค่ะของพี่ บ่าวเมืองใต้กับเจ๊ดำเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะพี่น้องผู้ใดเห็นก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เจ๊ดำกับพี่บ่าวก็สิลาคลิปลงก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ